ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดแชร์นะครับของโพสต์ Facebook นะครับสำหรับใครนะครับที่ทำการโพสต์โปรโมทนะครับร้านค้านะหรือว่าขายของนะครับ ก็สามารถเพิ่มยอดแชร์นะครับ เพื่อดันโพสต์ขึ้นฟีดนะครับจะได้ เพิ่ม การมองเห็นนะของโพสต์นะครับสามารถทำตามผมได้เลยนะ คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ครับวิธีการเข้ามาก็ง่ายเลยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผลการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับ ได้มา search หายุ่งยากนะครับพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ kmm-t.com แล้วนะจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์นะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า kmm-t ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีบัตรสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับชื่อจริงนะครับนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงมาก็ได้นะครับต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยนะครับทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอ่านตรงมาทุกครั้งเลยนะ แล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับ ก็กดสมัครใช้งานใน Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับ การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเหมือนกันลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปนะครับปรากฏลงชื่อเข้าใช้ใน Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับปรากฏลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ ในการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะนั่นนี่เป็นหน้าประวัติการซื้อนะให้คุณผู้ชมคลิกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ หน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับได้เลือกใช้นะครับข้างบนตัวนี้เลยนะ ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram นะ TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับ SEO นะครับจะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกเลยนะตอนนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้นะหลายหมวดหมู่ตัวนี้เลยนะครับตอนนี้ผมจะเลือกที่เพิ่มแชร์โพสต์นะครับก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเรานะครับได้เลือกใช้ตรงนี้เลยนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะเลือกที่อันแรกเลยนะครับแชร์โพสต์ Facebook ตัวนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะจากนั้นก็จะมี คำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันนะครับจะเป็นคำอธิบายของบริการนะก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์ของโพสต์ Facebook มาเลยนะก็ copy ลิงก์โพสต์ข้างบนไปเลย จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับและใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตอนนี้ผมการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการนะครับคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถได้กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ในการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ววันนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสามารถตรวจสอบประวัติการซื้อของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าที่หน้าประวัติการซื้อตัวนี้เลยนะ ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะก็สามารถคลิกไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะ ก็สามารถเติมเงินนะได้หลายช่องทางตัวนี้เลยนะจะมีช่องทางสแกน QR Code นะก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็โอนเงินในซีก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นชิวเพย์นะครับชิวเพย์ก็จะเป็นการเติมเงินนี้ที่มีหลายช่องทางตัวนี้เลยนะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นอังเปาเลยนะครับแล้วคริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนะก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองก็สามารถใช้ US ดอลลาร์บิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะ ส่วนวิธีการหรือขั้นตอนดำเนินการนะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำที่แตกต่างกันก็สามารถเลือกใช้และก็ทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนทางขวามือตัวนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินนะถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้เราเห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับก็สามารถเข้ามานะเพื่อเลือกบริการได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะค้นหาบริการที่คุณผู้ชมค้นหาไม่เจอนะก็สามารถค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้ว ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาแล้วก็ก๊อปปี้ลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมและใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับเพื่ออ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะก็สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะ
Yeah.
ต่อมานะครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อมีได้ที่หน้านี้เลยนะครับก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะจะมีคำว่าติดต่อมีนะครับ เห็นไหมครับคำว่าติดต่อมีนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อมีได้2ช่องทางนี้ได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจะเปิดขึ้นมาดูเรายอดแชร์ของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็อยู่ที่ 21 นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการนะหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่นั่นเองตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นะดำเนินการให้เราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรอมีการนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะตามมาตอนนี้ยอดแชร์นะเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาจากเมื่อสักครู่นะตอนนี้ยอดแชร์ก็ทำการเพิ่มเข้ามาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะซูมให้ดูนะครับเห็นไหมครับก็เพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายอดมันขึ้นเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแทนของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามา ในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ